ความเร่งรีบในสังคมปัจจุบันที่เราต้องเผชิญ ความเครียด สังคมวุ่นวาย มลภาวะเป็นพิษ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทำให้เราต้องเผชิญกับโรคต่างๆ มากมายโดยที่คุณไม่รู้ตัว เราจึงมีตัวช่วย RedMoss
เราผลิตด้วยระบบ N-Hab Soft เป็นระบบเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ที่ทันสมัย สูตรลับเฉพาะของ RedMoss ซึ่งสามารถแตกตัวได้ดีในน้ำและน้ำมัน โดยการอาศัยน้ำดี
ด้วยส่วนประกอบ 8 ชนิด น้ำมันลินซีด น้ำมันจมูกข้าว น้ำมันสกัดจากเมล็ดองุ่น น้ำมันโบราด น้ำมันงาหม่อน น้ำมันเบซินญี่ปุ่น น้ำมันอีฟนิ่งพริมโรส สารสกัดจากถั่วเหลือง ส่วนผสมหลัก แอนตาเซนทีนสามารถเข้าถึงทุกส่วนของเซลล์ในร่างกาย อวัยวะและผิวหนัง ประโยชน์ 1. ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย 2. ช่วยป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็ง 3. ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน 4. ช่วยพัฒนาคุณภาพการเคลื่อนที่จำนวนสเปิร์มได้ดีมากขึ้น 5. ช่วยป้องกันสุขภาพดวงตา ลดการเกิดต้อกระจก 6. ช่วยทำหน้าที่ให้ผิวอ่อนเยาว์ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดสิวฝ้ากระ 7. ช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ 8. ช่วยป้องกันโรคกระเพาะอาหารอักเสบ 9. ช่วยลดอาการอักเสบของข้อต่อ 10. ช่วยลดการเป็นมะเร็งในเต้านม ประโยชน์แอสตาเซนทีนและผิวขาวกระจ่างใส แอสตาเซนทีนช่วยในการควบคุมน้ำมันโดยการขับน้ำมันผิว จากการสำรวจพบว่า 75% ของผู้ชายที่มีสุขภาพดีจำนวน 37 คน รู้สึกว่าน้ำมันของผิวที่บริเวณจมูกมีความสมดุลหลังจากใช้แอสตาเซนทีน 6 มิลลิกรัม เป็นเวลา 6 สัปดาห์ ขนาดของจุดด่างดำจากวัยที่มากขึ้นลดลง 19% หลังจากใช้แอสตาเซนทีน 6 มิลลิกรัม เป็นเวลา 8 สัปดาห์ การเปรียบเทียบการทำหน้าที่ต่อต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันของแอสตาเซนทีนเมื่อเปรียบเทียบ แรงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า มากกว่าวิตามินอ e 1,000 เท่า แรงกว่าโคคิวเทน 150 เท่า มากกว่าเบต้าแคโรทีนอยด์ 40 เท่า อาหารเสริมเพื่อสุขภาพช่วยฟื้นฟูความอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอก ท่ามกลางสภาวะแวดล้อมที่วุ่นวายในโลกปัจจุบัน RedMoss ผ่านการรับรองจากอย.ปลอดภัย 100% RedMoss ปกติ 1 กล่องราคา 850 บาท พิเศษ 4 กล่องเพียง 3,400 บาท แถมฟรีทันที 1 กล่อง สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ